โอเคเริ่มกันเลย ส่วนมนต์เดี๋ยวก็ดูห้องกลางก็แล้วกัน นะฮะ โอเคนะ เราทวนของเก่านิดนึงเผื่อท่านที่มาใหม่ๆ เผื่อเมื่อวานไม่ได้มากันนะฮะ นะ
ครับผม
นะฮะตอนนี้เรา เรียนอยู่ในชาติที่หนึ่ง สหชาตชาตินะ ชาตินี้มี15ปัจจัย แล้วก็แบ่งการแสดงเป็น3กลุ่ม เราเรียกกันว่ากลุ่มปัจจัยใหญ่4กลาง4เล็ก7นะลำดับเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็ตอนนี้เราเรียนกลุ่มปัจจัยเล็กเป็นกลุ่มที่1เล็ก7ปัจจัยเนี่ยตัวเบอร์1คือเหตุปัจจัย แล้วก็เรียนจบไปแล้วนะ วันนี้ตอนนี้เรากำลังเรียน ปัจจัยเล็กที่2อยู่ ชื่อว่าสหชาตาธิปติปัจจัย เนื้อเรื่องที่เราเรียนกันไปแล้วเนี่ย นิเทศ เราเรียนไปแล้วเมื่อวานนี้ ท่านก็เปิดชีตตามไปด้วยนะหน้าแบบนี้อันนี้เราขึ้นแต่ละปัจจัยเนี่ยจะเห็นว่าเราทำโครงสร้างไว้ให้แล้วนะฮะ ตามหนังสือหน้าสารบัญเลยจะเรียนอยู่5เรื่อง1ปัจจัยแสดง5เรื่อง pattern แบบฟอนต์นี่ไม่เปลี่ยนนะ เปลี่ยนเฉพาะปัจจัยกับองค์ธรรม รูปแบบนี้ก็นิ่งตลอดเลย1ปัจจยุเทศนี่อธิปติปัจจโย ธรรมิชูอุปการะในความเป็นอธิบดีนะ อธิปติปัจจยนิเทศ ส่วนย่อยก็คือมีอารัมภบทพระบาลีและคำแปลจำแนกบทและลุกกับองค์ธรรม แล้วก็พัฒนาด้วยพัฒนาจะเอาไว้ที่หลังนะ3เป็นสรุปด้วยความ3ประการแล้วก็จำแนกโดยลักษณะและใช้การสติเรื่องที่4เนี่ยเป็นปัญหาวรวิพังนะ แห่งสหชาตาธิปติปัจจัยนี่3บท7วาระนะสู่ข้อ331ส่วนย่อยก็คือมีบทวาระวิธีพระบาลีอนุวัฏพระบาลีจำแนกบทและแสดงองค์ธรรมพร้อมทั้งว่าโดยการภูมิกวิถีนะ สุทธาสักยาวาระ7ประเภทสภาคะ12แล้วก็ สุดท้ายจะเป็นวจนะถะคำอธิบายอุปมา เมื่อวานที่เราเรียนกันไปแล้วเนี่ยเราเรียนตรงนิเทศนะ พระบาลีและคำแปล4ข้อ ถ้าที่ไม่ได้มาก็ขอลอกจากเพื่อนก็ได้แต่จริงในเอกดานแล้วก็มีเขียนไปแล้วนะฮะแล้วก็จำแนกบทและเนื้อความองค์ธรรมเดี๋ยวเราจะกลับไปดูนิดนึงดูเร็วๆล่าสุดเมื่อวานเรา จบตรงนี้นะฮะแต่ว่ายังไม่จบดีเรื่องที่3เมื่อวานนี้เครื่องมีปัญหาก็เลยคาไว้แค่นี้แต่เริ่มไปหน่อยแล้วนะเดี๋ยวเราจะต่อเรื่องนี้นะฮะเป็นสรุปด้วยความ3ประการ แต่ว่าเราจะไฮไลท์เมื่อวานนิดนึงผ่านๆไปก่อน เผื่อท่านที่ไม่ได้มานะ ถ้าเวลาเราเปิดชี้โยมก็ดูตามมันก็เปิดตามไปเลยเพราะมันจะตรงกับเอกสารที่ถืออยู่ในมือเราอะ หน้ามันจะตรงกันใช่ไหม
ค่ะ
ดูหัวเรื่องเวลาเปิดชี้แล้วดูมีหมายเลขแล้วก็ดูข้อความก็มีโชว์อยู่แล้วก็หาไม่ยากนะ โอเคนะ วันนี้ที่เราเรียนวันนี้ปัจจัยเล็กที่2เราคือสหชาตาธิปติปัจจัย เห็นไหม อันนี้ถ้าที่มาใหม่ๆเนี่ยต้องคุ้นหน่อยนะฮะปัจจัยพิสดารเนี่ย ชี้แล้วก็มีนะอยู่ชุดที่1อ่ะ ปัจจัยที่มีมากกว่า1ปัจจัยมี10ปัจจัย เราเห็นแล้วนะนี่เริ่มใช้งานแล้วนะ เริ่มใช้แล้วนะ หัวเรื่องวันนี้ของเราคือที่เราเรียนตัวนี้คือสหชาตาธิปติปัจจัยซึ่งมันเป็นปัจจัยตัวลูกของอธิปติปัจจัย ไอ้ต้องคุ้นหน่อยนะถ้าที่ไม่ได้มาอาจจะไม่ได้ฟังแต่ชี้เรามีไปดูได้เลยนะ อธิปติปัจจัยมีปัจจัยพิสดารเนี่ย2ปัจจัย1สหชาตาธิปติปัจจัย2อารัมมณาธิปติปัจจัยแล้วตัวอธิปติปัจจัยในตัวนี้นิเทศก็มี5ข้อ ต้องแบ่งข้อกัน ที่เป็นอย่างนี้เฉพาะ10ปัจจัยเท่านั้นนะแต่ปัจจัยนิเทศของปัจจัย24อ่ะ อย่างเหตุปัจจัยที่เรียนไปแล้วนิเทศมีข้อเดียวแล้วเหตุปัจจัยเนี่ยไม่ใช่ปัจจัยพิสดารถูกไหมฮะ ยกตัวอย่างก็ได้อารัมมณปัจจัยถึงไม่เรียนก็รู้แล้วล่ะเราสวดปัฏฐานกันนะถูกไหมฮะ อารัมมณปัจจัยในนิเทศมี8ข้อใช่เปล่าแล้วอารัมมณปัจจัยเนี่ยไม่ใช่ปัจจัยพิสดารถูกไหม ก็ของเขาคนเดียวไปเลย8ข้อไปเลยโอเคก็ค่อยสังเกตไปเรื่อยๆนะ เอาสรุปว่าวันนี้เราเรียนก็คือเอาไปดูที่อธิปติปัจจัยหลักสูตรอยู่หน้า 44 นะเราเอานิเทศข้อ1ถึง4นะข้อ5ไม่เอานะ เพราะว่า2ปัจจัยนี้มันเป็นอยู่ใน2ชาติเลย นะ อันนี้ก็ค่อยตัวนี้ไม่เป็นไรนะเราดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวคุณเองโอเคอ้าวมาดูเลยฮะคือเรียนปัฏฐานเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยนิเทศบาลีเราต้องได้แล้วนะ เพราะเป็นตัวแรกของเรื่องอ่ะ เพราะเดี๋ยวเราจะเดินเรื่องต่อๆไปองค์ธรรมมันนิ่งมันยังไม่เปลี่ยนวันนิเทศเราต้องเกาะไว้เลยนะองค์ธรรมอะไร อันนี้ก็ เราจะอ่านไหม <coughs> อ่านจะช้าไหม ฮะ เราจะอ่านจะเที่ยวไหม <coughs> ไปพร้อมเลยก็ได้นะเอาหนึ่งฉันทาธิปติฉันทะสัมปยุตตกานังธัมมานังตังสมุฏฐานานันจะรูปานังอธิปติปัจจเยนะปัจจโยฉันทาธิปติเป็นปัจจัยคือช่วยอุปการะแก่สาธิปติชาวนะ52เจตสิก50ที่ประกอบกับฉันทาธิปติเว้นโมหะมูลหะสีตุปาทะฉันทะวิจิกิจฉาและสาธิปติจิตตชรูปที่มีสาธิปติชาวนะจิตุบาทพร้อมด้วยฉันทาธิปติเป็นสมุฏฐานด้วยอำนาจสหชาตาธิปติปัจจัยเอาโยดูบนกระดานก็ได้มันจะได้อย่างเดียวนะไม่งั้นเดี๋ยวมันกลับไปจับไปแล้วงงอ่ะข้อ2วิริยาธิปติ
วิริยะสัมปยุตตกานังธัมมานัง
ตังสมุฏฐานานันจะรูปานังอธิปติปัจจเยนะปัจจโยวิริยาธิปติเป็นปัจจัยคือช่วยอุปการะแก่สาธิปติชาวนะ52เจตสิก50ที่ประกอบกับวิริยาธิปติเว้นโมหะมูลหะสีตุปาทะวิริยะวิจิกิจฉาและสาธิปติจิตตชรูปที่มีสาธิปติชาวนะจิตุบาทพร้อมด้วยวิริยาธิปติเป็นสมุฏฐานด้วยอำนาจสหชาตาธิปติปัจจัย3จิตตาธิปติจิตตสัมปยุตตกานังธัมมานังตังสมุฏฐานานันจะรูปานัง
อธิปติปัจจเยนะปัจจโย
จิตตาธิปติเป็นปัจจัยคือช่วยอุปการะแก่เจตสิก51ที่ประกอบกับจิตตาธิปติเว้นวิจิกิจฉาและสาธิปติจิตตชรูปที่มีสาธิปติชาวนะจิตุบาทเป็นสมุฏฐานด้วยอำนาจสหชาตาธิปติปัจจัย4วีมังสาธิปติวีมังสะสัมปยุตตกานังธัมมานังตังสมุฏฐานานันจะรูปานังอธิปติปัจจเยนะปัจจโยวีมังสาธิปติเป็นปัจจัยคือช่วยอุปการะ ติเหตุกะชวนะ34เจตสิก37ที่ประกอบกับวีมังสาธิปติเว้นปัญญาและสาธิปติจิตตชรูปที่มีติเหตุกะชวนะจิตุปาทพร้อมด้วยวีมังสาธิปติเป็นสมุฏฐานด้วยอำนาจสหชาตาธิปติปัจจัย
รำลึกนึกถึงคุณพระ
เดี๋ยวเราพักแป๊บนะ